ตอนอ่ะไม่เป็นไรถามน้ำต้นนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อ
พรศักดิ์เล็ก ส.สุวรรณรัตน์ครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยยี่สิบครับ
เป็นไงมาสอบเมื่อกี้ครั้งแรก
ก็เกินนิดหน่อยครับ
อ่า ประมาณ
ครึ่งปอนด์ครับ
อ่า สบายสบายๆนะ คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ใช่ครับ สามสี่โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ส.สุวรรณารันต์
ครูบาผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีนำพ้นครับ
อืม
มีโรบอคอป
ตัวใหญ่นะเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ใช่ครับ ประมาณสามสัปดาห์ครับ
ครับ เราต้องเจอใครพรุ่งนี้
เอ่อซุปเปอร์แบงค์ครับ
อ่า เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามายัง
ยังเลยครับยังเลย
แล้วจะวางเกมวางแผนไงดีอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันบนเวทีครับแก้เกมกันบนเวทีครับ
ครับอ่า ค่อยล่าสุดค่อยไปดูเนาะ
ครับผม
แล้วล่าสุดเราชกกับใครมา
เอ่อ กุมารดำครับ
อืมก็ตั้งแต่เดือนนู้นเลยนะตุลาเลย
ตุลาตุลา
แล้วได้ชกที่ไหนบ้างไหมเนี่ย ก่อนหน้านี้
ยังครับ ยังใช่ครับ
ยังเลยก็พักร่างกายเต็มที่เลย
พักร่างกายครับ
แล้วกี่เปอร์เซ็นต์กลับมา
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า อายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบสี่ครับผม
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
ปล่อยปล่อยกี่โลแล้วนี่
ห้าแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
ก็มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยห้าหก
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบกว่าครั้งครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับ ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับ พรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อืม ขอบคุณครับ
ครับ
ตัวไหนครับ
สวัสดีครับซุปเปอร์แบงค์พรฉิมพีครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรกผ่านไหม
ก็ผ่านนะครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ประมาณสามโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ไอ้พัทยาชลบุรีครับ ค่ายมวยพรฉิมพี
อ่า ผู้บังผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างที่นู่นนะ
ก็มีพี่เพชรสายฟ้าเจ้าฉลามหนุมานเนี่ย
อ่า อ่า ก็มีพี่ๆช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันไฟต์นี้
ใช่ครับ ก็เป็นเดือนอยู่ครับ
เป็นเดือนได้เลยนะ เพราะว่าล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนน่ะ
ไว้ที่นี่
เป็นไงครับวันนั้น
วันนั้นชนะคะแนนปั้นทอง
เออ ก็กลับมาห้ายก
ใช่ครับ
ในรอบถึงปีไหม
ก็เกินอยู่ครับ
เออแล้วเป็นไง
พักหลังชกแต่สามยกอย่างเดียว
พอกลับมาห้ายกแล้วเป็นไง
ก็รู้สึกยังอืดๆอยู่ครับ ยังปรับตัวไม่ได้ยังเหนื่อยอยู่
เออ อ่า แล้วพอได้ชกแล้วก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นอยู่ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
เจอกับพี่พรศักดิ์เล็ก
เคยเจอพี่เขาไหม
ไม่เคยเลยครับ
โอ้ได้ดูเทปดูฟอร์มพี่เขามายังไง
เออดูมาครับโหดอยู่ครับ
เป็นเป็นไงพี่เขามีอะไรบ้าง
มีหมัดมีเตะเจาะยางครับ
อ่า ตามสไตล์มวยบู๊เลย
ใช่ครับ
เราก็เจอแบบนี้มาบ่อยไหม
ก็ไม่ค่อยเจอส่วนมากจะเดินตั้งรับถอย
อ่า เอาเหรอสามยกก็แบบเจอตั้งรับเหรอ
ใช่ครับ
โอ
เพราะผม้เดินหา
อ่ะโอ้เราชิงเดินก่อนเลยแล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ใช่ครับ ก็ต้องดูพี่เขาก่อนครับ
อ่า ก็จะเขามาแรกก็รอสวนเลย
ใช่ครับ
เอาเราอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบครับ
ครับคนจังหวัดอะไร
ชลบุรีครับ
ไปปล่อยกิโลนะ
ปล่อยปล่อยประมาณห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยหมัดครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบสาม
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดครั้ง
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวชลบุรี เมืองพัทยาพรุ่งนี้ผมจะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
อืม ขอบคุณครับ